นี่ครับผม เอา ลืมมีดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ได้คือเก่าแล้วครับผม มือจกเลยครับผม ไผบอกลืม ทำโทษเจ้าของไปครับผม ลืมหยังบ่ลืม ลืมมีด งามๆ เลย มาเก็บนำกันครับผมมื้อนี้ ละโงกเหลืองครับผม งามๆ เลย สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ครับผม มื้อนี้ก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาเข้าป่าล่าเห็ดคือเก่าครับผม แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม หมายพิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านสังหอมคือเก่าครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับผมว่ามื้อนี้บ่าวโซนสิพ้อเห็ดหยังแหน่ครับผม ไปครับผม มา มาครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เก็บเห็ดนำกันครับผม เห็ดละโงกครับผม บ่าวโซนก็ลืมมีดครับผม บ่ได้ตัดตีนดอกเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย มื้อนี้ครับผมลืมมีดครับผม ลืมสิ่งสำคัญไปครับผม บ่ได้ตัดตีนเลยครับผม โอ้ย จะเป็นเสียดายบ่ได้ตัดตีนครับ ลืมหยังบ่ลืม ลืมมีดครับผม เลยบ่ได้ตัดตีนเพิ่นเลยครับผม ฟ้าวแฮงมื้อเช้านี้ ฟ้าวแฮงจนลืมมีดครับผม นี่ครับผม เอา ลืมมีดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ได้คือเก่าแล้วครับผม มือจกเลยครับผม ไผบอกลืม ทำโทษเจ้าของไปครับผม ลืมหยังบ่ลืม ลืมมีด งามๆ เลย มาเก็บนำกันครับผมมื้อนี้ ละโงกเหลืองครับผม งามๆ เลย ครับผม ลืมหยังบ่ลืม ลืมมีด ลืมมีดก็ได้คือเก่าครับผม เก็บได้คือเก่าพี่น้อง จกเลย ดอกงามๆ ครับผม พี่ครับผม ตัวนี้กำลังมื่นตา เป็นจูมมื่นตา นี่ครับผม มื่นตา ตัวนี้เป็นไข่เด้อครับผม หมู่เดียวกันแหละครับผม ตัวนี้กำลังขน มันขนอยู่ครับผม มาสู่กระจกเลย เหลืองคือเก่าครับผม จกเลยครับผม เบิดแล้วพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันต่อสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม เห็ดละโงกครับผม พ้อนำเพิ่นแล้วครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิ่งครับผม ดอกโพดโพงูบักแตงครับผม เห็ดละโงกครับผม พ้อนำเพิ่นแล้ว ย่างจนว่าครับผม ซ้ำสิพ้อ ไปครับผม ไปกันต่อ แดงกอครับผม ดอกงามๆ เลย แดงกอดอกงามๆ เลยครับผม ไปกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อ ละโงกอีกดอกครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กำลังมืนตาครับผม งามๆ เลยครับผม ละโงกอีกดอก ไปครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อ พ้อแล้วครับผม ละโงก แตกออกจากไข่งามๆ เลยครับผม นี่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม แตกออกจากไข่งามๆ เลย ละโงกครับผม ไปกันต่อครับผม เห็ดละโงกขาวครับผม ดอกงามๆ เลยครับผม ละโงกขาว ดอกงามๆ เลย ไปลุ้นกันต่อครับผม ละโงกครับผม เหลือตาเพิ่นดอกพี่น้อง ออกในหลุมเพิ่นบ่เห็นครับผม เหลือตาเพิ่น ไปครับผม ไปชมกันต่อ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เป็นฝ้าครับผม เอาคือเก่า ไปชมกันต่อครับผม โอ้ ครับผม เหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง ละโงกดอกงามๆ ครับผม กำลังมืนตา เหลือตาเพิ่นดอกครับผม ไปครับผม ไปกันต่อครับผม ละโงกอีกดอกครับผม กำลังแตกออก กำลังมืนตาครับผม ละโงกอีกดอกงามๆ ครับผม ไปครับผม ไปกันต่อ ผึ้งเขาใหญ่ครับผม อุ้ย เบิ่งพ่อใหญ่ เบิ่งขาครับผม เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม มื้อนี้บ่าวโซนได้นำเพิ่นแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม ละโงกขาวครับผม สามดอก ใหญ่ งามๆ เลย งามๆ เลยละโงกขาว ดอกงามๆ เลยครับผม ละโงกขาวครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม พ้อแล้วครับผม ละโงกขาว ลืมมีดครับพี่น้อง เอาคือเก่าครับผม ละโงกขาว ลืมมีด ตกเอาเลยครับผม ไปครับผม ไปกันต่อ แดงกอครับผม หักบานเลยล่ะ บานใหญ่บานเพิ่งๆ เด้อครับผม แดงกอครับผม ดอกงามๆ ไปครับผม ละโงกเหลืองครับผม ดอกใหญ่ๆ เลยครับผม ละโงกเหลือง ไปครับผม ไปลุ้นกันชมกันต่อครับผม ว่าสิพ้ออีกหรือบ่ ผึ้งเหลืองครับผม ดอกงามๆ ผึ้งเหลือง ดอกงามๆ เลย ผึ้งเหลืองครับผม ทางพี้ครับผม เก็บยากแน่เล็กน้อยครับผม อยู่ในฝั่งห้อง ดอกงามๆ เลยครับผม เผิ้งเหลือง ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม แดงกอครับผม แดงกอดอกงามๆ เลย แดงกอครับผม ดอกงามๆ เลย ไปครับผม ไปลุ้นกันต่อ พ้อนำเพิ่นแล้วครับผม ละโงกขาว นี่ครับผม ดอกหนึ่งครับผม ละโงกขาว เหลือตาเพิ่นครับผม ละโงกขาว ดอกงามๆ ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พ้อแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ละโงกครับผม พ้อนำเพิ่นแล้วครับผม ละโงก นี่ครับผม สองดอกครับผม ไปกันต่อครับผม เห็ดเผิ้งเหลืองครับผม กำลังออกใหม่ ได้ซ้ำพี่น้อง ได้สองดอกครับผม ไปครับผม ผลงานที่เฮาไปล่าเห็ดมาครับผม บ่ได้หลายคือเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นเฮ็ดคลิปต่อไป มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ